ไม่ว่าคุณจะรักน้ำ รักปลา รักหมา หรือทาสแมวเมียวพลาดไม่ได้กับ อี พี สามสิบเจ็ด คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อพี่ป๊อป พี่สัตวแพทย์สุดหล่อประจำคณะ ต้องมาเจอคำถามกวนๆแบบภูมิกับเต้ย และผลจะออกมาเป็นอย่างไรล่ะเนี่ย
พูดถึงมะเร็งดีกว่าเนาะสุนัขก็เป็นได้
สุนัขสูบบุหรี่เหรอคะคุณพี่
โง่หรือโง่วะเนี่ย
แล้วสัตวแพทย์ต้องศึกษาโครงกระดูกไปทำไม สัตว์เลี้ยงจะมีโรคประจำตัวแบบมนุษย์หรือไม่ และถ้าไม่รักสัตว์จะเรียนสัตวแพทย์ได้ไหม อยากรู้ต้องดู Dek Maharai พุธที่ สิบสอง ตุลา เวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ Dek Maharai ที่นี่ที่เดียว อย่าลืม subscribe ข้างล่างเพื่อจะได้ไม่ตกเทรนด์และเนื้อหาสาระดีๆจากรายการ Dek Maharai ส่วนอยากให้ไปคณะไหนมหาวิทยาลัยอะไรคอมเมนต์หรือ inbox ได้ทุกวันเวลาสถานที่ใน Facebook Dek Maharai ได้เลย กดซิกดซิกดซิจ้าเฮ้
อันนี้คือตัวที่ชื่อตรงข้ามกับชนะ แพะ
โอ้โห
เลี้ยงผาเลี้ยงผา
เอาเอา
เลี้ยงผา
เลี้ยงผา